สวัสดีจ้าปลาลุงสุขุสุคนนะจ้าสวัสดีตอนแรงวัอน,นี้กะลงมาสีเห็ดเวียกชิล่างถัวยลล่างถั่วล่างบ่วงนะจ้าไม่น้อยเพิ่นพาก็มาแต่เงินบอ่อเบเนาะแล้วกาเพิ่นซื้ออะข้อปีอเออซื้อเพอน้ำตกบอ่อเบมาใหา้นำลงัาเห็ดเดียวก,ยกันหักกสีไปกินไปซิมเพอบอ่อเบเนาะที่นั่งเนาะ ทองเพิ่นกาได้อยู่ซอยเวียกอ่าซอยเวียกบอเบ่ประมาณอีกวันหาหกหมื่นยังหาคนซอยเวียกเพิ่นบ่ได้นอนหองทองก็เลยอยู่ส่วนน้องนัดนะอยู่เพือนก็นเลยล้วก็เฮ็ดเวียกเพื่อนเฮ็ดเวียกซานนะจ้าฮะกันจากเขื่อนแล้วแล้วกันัากพระหงสกับจักเขื่อนแล้วมือน,นี้สีล่างถ้วยล่างบ่วงถ้วยบ่วงเต็มเลยโอเค มาทางนี่อ็ไม่น้อยผิ่กันหลังเผาห่านเ้อจ้า่อ้เเขาชื่อเครื่องเผาห้านเนาะไม่น้อยสบายดีพี่น้องไม่น้อยชื่อเขื่องเห่านยังเหมืตบ้าเพี่น้องเด้อมาลเขื่าห้านัดแดเลยกเาอไรจะขอผักก่อนก่อนอันนี้ไม่น้องหนักวงมากกว่าเก ไกอยปหว่ามนีแมีแต่งานงานเนาะลุกมากยนน่บอเบมื่นกาไปอีกบไ่ <t os> <t os> in pues, ่ได้พัอนเลไดพี่น้อง้ือไหมือหีเอาลากบ่ยง่านี่ะมรายงานเดี่น้องายงานเนาะไม่น้อยาเรียงได้ลเด้อโดยมาเบิ่งห่านอันนี้ก็ไม่น่อยซื้อเครื่องเขามาใหม่เด้อจ้าโอ้ยพอเปิดเทอไฟนี่มือมือเซ่อ นี่แม่เนาะซื้อเครื่องเขามาเขาหัานเราก็เปิดหันอีกครั้งนึงซื้อทวกเหล้าพงนัน้นเนาะแล้วก็นนี่เบียร์เอียงขบขนมนำเปิดหันจ้ามันน้มำกระสีไปเห็ดเรียกอยู่หลังบ้านขายถ่านน้ำมีถ่านมีน้ำน้ำะสิไปเห็ดเบียกชิลังหัวก่อนอยู่หลังบ้าน กระสีไปเก็บโครง,งเก็บเครื่องผ่าหอพผ่าห่มสักเรียบร้อยมืนอนีไข้แต่อ่าบนหนาวแห้งมืนอนีอากาศบนหนาวซ้ำก็เลยมีแดดหนกนเลยโอ้สักผ่าห่มซะวาสักเสื้อสักผ่าห่มผ้าเพยยังมันนีซีล่างถวยมื้อเช้านี้ตื่นมามันเย็นเลยบนเดล่างซีล่างตอนนี้เลยผพอมันบนหนาวจะทำเย็นเย็นได้ 浪小风。 มือกาต้มกว่านะเวจีหาคนมาอยู่ได้เนาะไปรถบนเปย่างทางทำอะไรเฉยเงินสบายสบายนได้ hmm. มีอย่างๆเนาะแต่ร่างกวยหนึ่งเข่าบันเทิงกระล่าเครื่องกาบริษุหรีอ่ดอกสองประมาณมืดอ่ะสองสามมืดหรือสักเท่านึง ว่าลายนักกะกที่อ่าพอหอกผมผาปูที่นอนนั่มนะคุณพ่อมนือยเ,เป็นไรนหนรือเปล่าไน่อหนไปอุ่นแล้ักนเอาขเยนเนียสกินคือเบนคน,นักสัง่งพิเศษ เนื้อเปื่อยเพราะว่ามันมีอาคาลายแต่คือสิ่งอ่ะกูกินเมักหมักเนื้อเปื่อย เ็ก่เจียมเนาะี่ว่ามึอ่ะแก่แล้วปัาะปดเที่มืออื่นชานี้เราเฮียนที่สิบบริสิทธิ์ังสองสุดมากเลยกับไปบิทานหัวมืออื่นหัวคืนยังบริส้ทธิงที่จะว่าอยากนั่งกระโดงเฮียนเลยเพราะว่ามันสองคืน ม,น,น,ม,น,มนั่นงรงวยเยบร้ออันนี้มากินเค้กน้ำตกอันนี้อุ่นเอาเมยอ,อยากเลเลอันนี้มันเนื้อเปื่อยนะจ้า ดึงๆอย่นี้นี่มากินลำกันเด้อพุ่งก่อนเก็ดียกแล้วหรอล่าลูกไ่แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวเอาก็ะสนไะลูกเนาะพอได้ลูกค่ะได้เร่องัใจเากนัอ้าินจ้าานะบ่าวขอได้ไหมเด้อซื้อาหารชวนเขานั่งโบนั่งน่ไปกินลูกเด้อโดยโดยชวนไปรุดโน่นองนอสบายดี่นอง ไม่น้อยไม่น้อยสดเก่าแล้วจากพี่น้องเข่าหั่นเด้อคนอาบน้ำเขาได้ลูกเด้ออ่านขายของหาแม่เด้อเค้าเงินแม่เขาได้เดเาเดินปลาก่อนไปแซ่บพี่น้องไว้ก็ต้องสูตรพี่แบบว่าโดยตรงมาจากมาจากอยุธยาของแท้เหงว่าที่นั่นคอยกระเป๋าซื้อติดการจาพี่น้องมาสวดต่อไทยนำไปรอดเจ้าจ้างกินเาล่ ใส่ไล้เือใส่คนเกือใจนนับเนื่อเปลอลายอเบคนเองนมายลูกซีดมดสื่อู้หมายดีดีเออหมอที่สองก็ยังบุกคอได้น่ะูกค้ามาวัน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 ยาเล้วนกคนเี่ย้งร้านเหนมาแีกัะเนาะเรียนเดี๋วี้เนาะ เอามีตะกุยงเขาน่ะเขาบ่มีผู้ชายเยอะผมมีพอ่ะยานมีคนมาคนดีเงาเอาต้องเรียนรู้จากกฎหมายไว้ก่อนนอกีนอ๊อนอปีนส่งเสริมให้ลูกเป็นเงนเนี่ยเศเาได้เพราะเรือเขาปิดมาเสร็จตามันเสร็จเท่าไ่ให้พอแล้วเสร็จตามเหมือเรียนกฎหมายน่ะนอปนเรอนก็ได้เร่อจเรียนกฎหมายั่ ลูกคนยิ่งกเดียวหัดว่าพ em> ี่พอมาเลเอากตลือ็แน่นาะนันถูกกตองเรียนลูกไว้ก่อนนายแบ่ใช่ไหมนี่ยอมาก็ได้แอาบนาก็ได้พี่น้องเด้กเพี่แห่บบร้ายเงี้ยบอ่่บมกเพชรดิดีเลือกไว้เด้อ เห็นแล้วเหลนแล้ว

ท,ที่มันขายเนาะมะขวดนอะ ก็แบบกินอยูทท่ทายเลยแซ่บกินเขาเปียกหอม คนไงคะดิคนแบบทั้งคนทั้งแซ็บดูจะก่นี้ไง Gjorde det det, eller? ไก่อนเด้อคลิปนี้าเนไไรก็ติดตามให้นะคะขอบคุณคากปก่นเด้อขอบี่ยะพันมาดองนะเชิ้